สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
การกลับมาของเทพอมตะตกสวรรค์ตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดมั้งหาตอนที่เจ็ดสิบแปดนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go เปิดตอนมาก็โกโก้คันนะครับต่อจากตอนที่แล้วเลย ผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้โบราณหนุ่มเอ๋ยจงภูมิใจซะเถอะที่ได้ตายด้วยฝีมือของท่านวิลเลียมผู้ยิ่งใหญ่ ฮะเจ๋งดีนี่คุณวิลเลียมฮะ คุณนี่ก็เก่งไส้เล่นเลยนะแต่ไม่สู้ผมหรอกเออผมเก่งกว่า ถึงตอนนี้เราจะควบคุมธาตุทั้งห้าได้ไม่เก่งเท่าเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เราก็สามารถใส่ธาตุน้ำได้คล่องแล้ว เด็กคนนี้ควบคุมธาตุทั้งห้าได้ด้วยงั้นเหรอ ถ้าคุณเจ๋งจริงแล้วก็อย่างไรก็ตามมังกรน้ำตัวนี้คงไม่สามารถสู้กับไอ้วิลเลียมได้แน่ในตอนนี้ ลองป้องกันมังกรน้ำของสันให้ได้สิ เข้ามาเซ มหาอำนาจในโลกโดนสันโจมตีเข้าตรงๆคงไม่เป็นอะไรหรอกเนาะ คุณวิลเลียมยังอยู่ไหมครับ โดนหมัดตรงๆของสันเข้าไปยังยืนไหวอยู่เหรอ เมื่อกี้มันเรียกว่าหมัดเหรอฉันนึกว่าโดนมดสะกิดซะอีก เสื้อเกราะทองคำงั้นเหรอที่แท้ก็มีอาวุธวิเศษนี่เองเมื่อกี้ฉันประมาทไปหน่อยหลังจากนี้แกไม่ได้แตะตัวฉันแน่ มันจะจริงเหรอ เฮ้อหายไปแล้วงั้นเหรอ มาดูกันหน่อยสิว่าเกราะของคุณจะกันหมัดของฉันได้ไหม เกราะทองคำของคุณวิลเลียมได้รับความเสียหายงั้นเหรอรอบนี้เกราะของเขาป้องกันไม่ได้แล้วแน่ๆไม่ต้องกังวลไปหรอกนี่นะเป็นหนึ่งในวิธีการหลอกล่อศัตรูของคุณวิลเลียม เมื่อกี้เหมือนร่างกายของเราขยับไม่ได้ไปชั่วขณะ ฮ่าฮ่าฮ่าดิ้นรนไปก็เปล่าประโยชน์ตอนนี้นะแกโดนพลังจิตของสันตึงไว้แล้ว นี่นะคือความน่ากลัวของผู้ฝึกตนสายพลังวิญญาณ งั้นเหรอแล้วมีอะไรอีกไหม ถ้ามีแล้วก็ใส่มาให้เต็มสูบเลย ได้สันจัดให้ ยา หลังสีลำแสงพิฆาต ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสงสารจริงๆเลยนะ โดนลำแสงของสันเข้าไปไม่เคยมีใครรอดไปได้เลยสักคน เป็นการโจมตีที่เรียบๆมากแต่ว่ามันรุนแรงและทรงพลังสุดๆนี่แหละคุณวิลเลียมละ ฮ่าฮ่าอะไรกันอยากจะขอให้ปราณีงั้นเหรอเปล่าประโยชน์ยังไงวันนี้แกก็ต้องตาย เฮ้ยอะไรนะการโจมตีของคุณวิลเลียมถูกสะท้อนกลับงั้นเหรอ มะมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงแกแกแกทำอะไรลงไป ก็แค่การโจมตีด้วยพลังวิญญาณธรรมดาธรรมดาก็แค่นั้นแต่สงสัยมันคงจะรุนแรงไปหน่อย จนไปกระทบกับจิตวิญญาณของแกนะสิ ปะเป็นไปไม่ได้ไม่เคยมีใครใช้พลังวิญญาณได้หลังจากโดนลำแสงของสันไปแล้วเลยนะ ก็แกทำได้ยังไง จะบอกให้เอาไหมล่ะ ก็เพราะพลังจิตของแกมันอ่อนแอเกินไปยังไงล่ะ การจะเป็นผู้ฝึกตนสายพลังวิญญาณนะมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่แกคิดหรอกนะ ระดับตอนนี้ของแกก็เหมือนกับเด็กเพิ่งได้ของเล่นใหม่นั่นแหละสสยอมแล้วเอาหินวิญญาณของสันไปได้เลยแต่แต่แต่ว่าปล่อยสันไปเถอะนะ ฉันจะปล่อยแกไปก็ได้นะแต่ว่าแกจะรอดหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแกล่ะนะ มะไม่นะฉันยังไม่อยากตาย เออตาย ค่ะคุณวิลเลียมตายแล้วงั้นเหรอ เด็กนั่นมันไม่ใช่คนแล้วขนาดคุณวิลเลียมยังพ่ายแพ้ให้กับเด็กนั่น พวกเรายอมแล้ว ได้โปรดปล่อยพวกเราไปด้วย ท่านบรรพบุรุษ ท่านจะทำยังไงต่อครับ เด็กนั่นมันเป็นสัตว์ประหลาด เราไม่สามารถต่อกรกับเด็กนั่นได้หรอก จริงๆแล้วเด็กนั่นเป็นลูกของสางเซินไห่จริงๆงั้นเหรอ สวัสดีคุณสาง พวกเราคือตระกูลสางที่มาจากประเทศจีน พอดีว่าหน้าของคุณเหมือนกับคนที่รู้จักของผม ไม่ทราบว่าคุณรู้จักสางเซินไห่หรือเปล่า สางเซินไห่ ตระกูลสางงั้นเหรอ คุณคือสางจุนซานใช่ไหม ใช่แล้ว ผมชื่อสางจุนซาน เด็กคนนี้รู้จักชื่อของเราได้ยังไง หรือว่าเขาคือลูกของสางเซินไห่ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะได้ตบถูกตัว เอ๊ะ แกตบฉันทำไม อือรวดเร็วและรุนแรงอะไรปานนี้ แค่นี้มันยังไม่พอสำหรับสิ่งที่มันทำกับพ่อฉันที่ทำให้พ่อฉันเกือบตาย แกกล้าดียังไงมาตบหน้าฉันนี่ ก็เพราะว่ามันเป็นแกยังไงล่ะ จุนซานระวังตัวไว้ด้วย เด็กคนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายหรอกนะ ฉันให้เวลาพวกแกสิบวิ เอาหินวิญญาณไปวางกองไว้ตรงนั้นซะ พ่อบอกว่าชีวิตนี้เขาก็จะไม่มีวันยกโทษให้กับพวกตระกูลสางเด็ดขาด เราไม่สามารถฆ่าพวกมันได้ในตอนนี้ ไม่งั้นพ่อก็จะไม่ปล่อยวางกับพวกมัน จุนซานเอาหินวิญญาณให้เขาไป แต่ว่า แก้แค้นเมื่อไหร่มันก็ไม่สายไปหรอก เราต้องไปสืบข้อมูลของเด็กคนนี้ก่อน เข้าใจแล้วครับ ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้หนุ่มสกุลสาง ไปกันได้แล้ว จุนซาน ตระกูลสาง พวกแกจะต้องหายไปเร็วๆนี้แล้วละ ด้วยหินวิญญาณทั้งหมดนี่ เราคงก้าวหน้าไปได้ไม่น้อยเลยละ แล้วภาพก็ถูกตัดมา ตีนภูเขาทมิฬ ที่นี่มีพลังวิญญาณเยอะอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงดึงดูดนักรบมาจากทั่วทุกมุมโลก เปลี่ยนจากผู้ใช้ศิลปะเป็นนักรบแทนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงหินวิญญาณระดับต่ำ แต่มันก็มากพอที่จะก่อตัวเป็นขุมพลังวิญญาณ แถมเรายังมีอาณาเขตสะสมวิญญาณอยู่ การใช้ศิลาเทพนี่จะได้ไม่เสียเปล่า รอบนี้เราจะไปได้ถึงตรงไหนกันนะ มาลองดูกันดีกว่า พลังวิญญาณมากกว่าปกติถึงยี่สิบเท่างั้นเหรอ ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นสวงสวรรค์ของเรานักรบเลย ดูดซับ ต่อไปถึงเวลาทะลวงขั้นเซียนแล้ว ตอนนี้ร่างกายของเราถูกอัดแน่นไปด้วยพลังวิญญาณ ตอนนี้ระดับขั้นของเรามาถึงเซียนขั้นปลายแล้ว รู้สึกต่างจากเดิมไปลิบลับเลย ใครที่ขวางทางซันรอบนี้มันเดี้ยงแน่ แล้วภาพก็ถูกตัดที่วันต่อมา คุณคือคุณสางสางอี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ สวัสดีค่ะคุณสาง ได้โปรดตามเรามาที่ชั้นสองด้วย เราได้เตรียมที่ไว้สำหรับคุณแล้ว ที่นี่จะมีคนรู้จักซันด้วยเหรอ หรือว่าจะเป็นเพราะเรื่องเมื่อวานกัน เชิญเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สินค้าชิ้นต่อไปคือยาจีนหยวน การกินยานี้เข้าไปทำให้การฝึกของคุณนั้นเร็วขึ้นเป็นสองเท่า ฮะ อะไรนะ มียาแบบนี้บนโลกด้วยงั้นเหรอ แต่ว่าข้อจำกัดของมันคือใช้ได้ผลกับคนที่มีขั้นสูงกว่าขั้นนักบุญเท่านั้น ดังนั้นจึงคิดให้ดีก่อนที่จะซื้อนะคะ ยาเม็ดนี้มีคุณสมบัติที่ดีจริงๆ แต่ฉันเกรงว่าคนที่ซื้อไปจะโดนคนอื่นเพ่งเล็งมากกว่านะสิ ยี่สิบล้านดอลลาร์ ฉันให้ห้าสิบล้านดอลลาร์ ยาจินหยวนงั้นเหรอ คุณภาพของมันไม่ได้ดีมาก แต่ที่น่าตกใจคือมีคนสามารถกลั่นมันขึ้นมาได้นี่สิ อยากรู้จังแฮะว่าใครเป็นคนกลั่นยานี่ เฮ้ย นั่นคือเซินฮ่ง ลูกชายของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งในเอเชียไม่ใช่เหรอ คงไม่มีคนจะเสนอราคาสู้เขาแล้วละ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าสิบล้านดอลลาร์ มีใครจะเสนอเพิ่มไหมคะ ห้าสิบล้านครั้งที่สอง ห้าสิบล้านครั้งที่สาม ยินดีกับคุณเซินฮ่งด้วยค่ะ ที่ได้ยาเม็ดนี้ไปครอง ต่อไปเจ้านายบอกว่ามันคือ ยาที่สามารถทำให้อายุยืน นี่คือยาของคุณค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปคือ ข้างในขวดนั่นมีพลังวิญญาณแปรปรวนอยู่เยอะมากเลย ต่อไปคือสมบัติของร้านเราค่ะ นั่นก็คือยาสางเซิง ซึ่งน้ำยาอันนี้สามารถทำให้อายุของคนที่กินเพิ่มขึ้นได้ห้าสิบปี แม้แต่คนที่ไม่เคยฝึกตนก็ตาม ฮะ อะไรนะ ยื่นอายุได้ห้าสิบปีงั้นเหรอ แม้แต่คนที่ฝึกตนหรือนักรบที่ทรงพลังก็ตาม ยังมีช่วงอายุที่ไม่ต่างกับคนธรรมดาเลยนะ ฉันขอเสนอหินนี่ ศิลาระดับเทพห้าก้อน ศิลาระดับเทพห้าก้อนงั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน ฮะศิลาระดับเทพห้าก้อนอย่างนั้นเหรอ นี่ไม่ใช่การประมูลด้วยเงินแล้ว เพราะศิลาระดับเทพมันประเมินค่าด้วยเงินไม่ได้แล้ว ผู้หญิงคนนั้นมาจากองค์กรเก้าปีศาจเหรอ แต่ออร่าของเธอแข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยเจอมาเลย เธอพบว่าเรากำลังเซ็กออร่าของเธอได้ด้วย ความแข็งแกร่งของเธออยู่เหนือเซียนไปแล้ว จะมีใครให้มากกว่าศิลาระดับเทพห้าก้อนไหมคะ แม่งเอ๋ย เราไม่มีของแบบนั้นอยู่เลยสักนิด แล้วเธอเป็นใครกัน ถึงได้มีศิลาระดับเทพเยอะขนาดนั้น ถ้าไม่มีแล้วก็ยินดีด้วยกับคุณผู้หญิงที่ได้น้ำยาสางเซิ่งไปครอบครองนะคะ พวกเธอจะมีศิลาระดับเทพห้าก้อนจริงๆงั้นเหรอ ขอขอบคุณที่มาร่วมงานประมูลของเรานะคะ เธอเป็นผู้นำขององค์กรเก้าปีศาจงั้นเหรอ ไม่สิ เธอยังเด็กเกินไป แต่ว่าหลังจากนี้ เธอต้องโดนตามล่าอย่างแน่นอน เราจะได้เห็นฝีมือของเธอด้วย ได้เวลาแล้ว ไปกันเถอะ ฮึ เป็นผู้หญิงที่อวดดีจริงๆ เอิมเออ สาวน้อย ทำไมเธอถึงรีบเดินจังเลยล่ะ เธอสนใจไปดื่มชากับฉันสักถ้วยไหม ถึงฉันจะชอบกินกาแฟก็เถอะสตาร์บัคนั่นนะเออ หลีกทางไปซะ ถ้ายังไม่อยากตาย ไอ้พวกตัวละห้าบาท เฮ้ก้าวร้าวจังเลยนะ ที่มาว่าพวกข้าตัวละห้าบาทนะ ถึงพวกข้าจะเป็นตัวประกอบหรือกระเด็กกระจอก แต่พวกข้านั้นตัวละสิบบาทนะน้อง ว่าก็ว่าเถอะสาวน้อย แต่ก็ใช่ว่าฉันไม่ชอบหรอกนะ หุ่นของเธอน่ะ คืนนี้ไปสนุกกับพี่ดีกว่าไหม อือหือตาย เอ๊ะ อ้าวเฮ้ย ตายแล้วงั้นเหรอ ทำได้ไงวะ ฉันบอกให้หลีก ฉันเตือนแล้วนะ อวดดีจริงๆ พวกเราจัดการพวกเธอเลย เปิดก่อนเลยครับท่านผู้เฒ่าเต่า เป็นตัวประกอบยังบอกว่าเจ๋งอีก เชอ เออ บอส นี่เราจะตามพวกเธอไปจริงๆเหรอ จะตามให้พวกเธอฆ่าพ่อแกหรือไงไอ้สัตว์ จัดการพวกมันได้ในพริบตาเดียว แถมวิชาดาบพวกนั้น หัวหน้าของพวกเธอต้องไม่ใช่เล่นๆแน่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกัน หมอกพวกนี้มาจากไหนกัน โดนลอบโจมตีเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ นึกออกแล้ว หมอกพวกนี้มันคล้ายกับเกาะที่เราไปครั้งที่แล้ว พวกเธอเป็นคนสร้างอาณาเขตอาคมและวางไว้ที่นั่นเหรอ โถเว้ย หนีไม่พ้นจนได้ เขาคือปรมาจารย์สางงั้นเหรอ พวกเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ถ้าให้ฉันเดา เธอคงเป็นผู้นำขององค์กรเก้าปีศาจสินะ ฉันคือเจียงฉิงชู ว่าที่ผู้นำรุ่นที่สิบแปดขององค์กร และวันนี้ฉันก็ได้เจอกับคนที่ฆ่าคนในองค์กรของฉัน พวกเธอต้องการอะไร องค์กรของพวกเราต้องการคนที่มีพรสวรรค์ และคุณก็เป็นหนึ่งในคนที่พวกเราเล็งไว้ สารแค้นพวกแกจริงๆ ที่บังอาจมาทำร้ายพ่อแม่ของฉัน ฉันไม่เข้าร่วมกับพวกแกเด็ดขาด ถ้างั้นก็น่าเสียดายที่คุณจะต้องตายลงตรงนี้ ดาบพวกนี้ทรงพลังมากและมีจำนวนมาก แถมควบคุมดาบเยอะขนาดนี้ พวกเธอทำได้ยังไงกัน อาจารย์คะ ดูเหมือนว่าเด็กคนนั้นจะไม่ได้เก่งอย่างที่คิด ถูกต้องเขาดูอ่อนแอมาก ก็ว่าอยู่ว่าทำไมถึงควบคุมได้เยอะขนาดนี้ ที่แท้ก็มีดาบวิญญาณจริงๆแค่สองอันนี่เอง เขาพบดาบวิญญาณที่ซ่อนอยู่ไว้ได้ และก็ยังจับด้วยมือเปล่าอีก พวกเธอมีลูกเล่นแค่นี้ใช่ไหม ถ้างั้นฉันขอคืนให้พวกเธอก็แล้วกัน แย่แล้วฉันไม่สามารถป้องกันได้ อย่าตื่นตระหนกใช้พลังวิญญาณมาคุมร่างกายไว้ น้อย กล้าดียังไงมาฆ่าลูกศิษย์ของฉัน แหมขอโทษทีนะครับ พอดีนึกว่าพวกเธอจะรับได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะเนาะว่าพวกเธอจะตายแบบนั้น อะเด วิชาแยกร่างงั้นเหรอ ตั้งใจดูดีๆ และหาร่างจริง เอาเฮ้ย แย่แล้ว เราแยกไม่ออกเหรอ วิชาดาบกับวิชาแยกร่างของคุณนี่ เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นบุญตาที่แกได้เห็นก่อนตายก็แล้วกัน คุณนี่เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับ นั่นมันวิชาห้าธาตุงั้นเหรอ มังกรน้ำพุ่งทะยาน ผู้หญิงคนนี้สามารถใช้วิชาห้าธาตุระดับต่ำและมันก็เชี่ยวชาญขั้นสูงสุดแล้วงั้นเหรอ อาจารย์ของเธอต้องอยู่ระดับจักรพรรดิแล้วแน่ๆ ถึงเวลาตายของแกแล้ว ผมสงสัยว่าผ้าปิดปากนั่นมันรบกวนเวลามองหรือเปล่านะ ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็เดี๋ยวผมถอดให้คุณเองนะ เรานึกว่าในโลกนี้จะไม่มีใครที่มีเสน่ห์มากกว่าอยู่เยาแล้วนะ แต่เมื่อเราเจอเธอคนนี้ เธอมีเสน่ห์มากกว่าอยู่เยาซะอีก แหมรู้นะว่าคิดอะไรอยู่ ตั้งแต่ฉันเกิดมาไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อน ฉันจะเป็นเมียแก ทุย ฉันจะฆ่าแก เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้หญิงทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะครับ ผมให้เป็นเมียไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าเป็นเมียน้อยแล้วก็ได้อยู่นะ หรือว่าจะโกรธที่ผ้าปิดปากหลุดเหรอครับ แกเป็นคนแรกที่เห็นหน้าของฉัน และวันนี้แกต้องตาย รับผิดชอบมาซะ แกใช้วิชาเดียวกับฉันได้ยังไง ฉันคือสางอี้ปรมาจารย์ด้านการลอกเลียนแบบ แค่ฉันเห็นวิชาไหนครั้งหนึ่งแล้ว ฉันก็ใช้ได้หมดนั่นแหละ แล้วก็นะ นี่นะไม่ใช่วิชาแบบเดียวกันกับเธอหรอก มันคือมังกรกินหมี่ต่างหาก วิชาห้าท่าระดับต่ำแบบนี้ มองแค่แวบเดียวก็ก๊อปได้แล้ว ถ้างั้นแบบนี้ล่ะ เจอเทคนิคมังกรน้ำที่อาจารย์ของฉันสอนมาเป็นอย่างดี เป็นไงล่ะ เธอสู้ฉันไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันใช้วิชามังกรกินหมี่ยังไงล่ะ เธอมีความคิดยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างองค์กรของเธอกับพวกนักรบทั่วไป คิดว่าคนที่เป็นคนขายน้ำยาสางซึ่งคงไม่ใช่นักรบธรรมดาแน่ๆละ แล้วแกอยากจะรู้เรื่องนั้นไปทำไมล่ะ ตอบแบบนี้คือไม่กลัวถูกฆ่าเลยงั้นเหรอ แกไม่อยากพบกับอาจารย์ของฉันแล้วหรือไง ถ้าไม่อยากก็ฆ่าฉันซะเลยสิ ฉันอุตส่าห์หาเธอเจอแล้ว คิดว่าฉันจะหาอาจารย์ของเธอไม่เจอเหรอ ดะ เดี๋ยวก่อน ฉันจะพานายไปหาอาจารย์ของฉันก็ได้ เด็กคนนี้มีขอบเขตอยู่ขั้นเซียน แต่เขาไม่รู้หรอกว่าตอนนี้อาจารย์ของเราอยู่เหนือกว่านั้นไปแล้ว เด็กคนนี้โดนอาจารย์ของเราจัดการแน่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการกลับมาของเทพอมตะตกสวรรค์ตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด หาตอนที่ เจ็ดสิบแปด นะครับสำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย แล้วละแล้วสุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย